สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาไลฟ์กันนะครับล้อตัวนี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Mitsubishi Mirage ขอบสิบห้า นะครับเป็นล้อตัวท็อปสีดำเงานะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับลูกค้าท่านใดออกรถนะครับที่เป็นล้อกระทะนะครับมาเปลี่ยนล้อของ Mirage ตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับล้อของ Mitsubishi Mirage จะหน้าเล็กนะครับกว่าล้อของ Mitsubishi Attrage นะครับถ้าคุณอยากได้ล้อหน้ากว้างคุณต้องไปใส่ล้อ Attrage แทน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบห้ากว้างแค่ห้านิ้ว นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบหกนะครับมีตามิตซูบิชิอยู่นะครับถ้าของ Attrage มันจะกว้างห้านิ้วครึ่งนะครับจะกว้างกว่า นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะล้อเปล่าก็ขายล้อพร้อมยางก็มีนะครับของเก่าเทิร์นได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับ จากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ